ส่งมอบแอปเปิลอาโอโมริเป็นของขวัญปีใหม่ต้อนรับ 2025 แพทตี้ อังศุมาลิน คอนเฟิร์มอร่อยที่สุดในโลก It's the time of the year Aomori Apple Season is starting ฤดูกาลแอปเปิลอาโอโมริจากประเทศญี่ปุ่นของปีนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว โดยสภาความร่วมมือแอปเปิลจังหวัดอาโอโมริประเทศญี่ปุ่น ได้มีการจัดงานแถลงข่าวเพื่อแนะนำแอปเปิลอาโอโมริ 8 สายพันธุ์สำคัญ โดยในงานได้รับเกียรติจากนักแสดงสาวแพทตี้ อังศุมาลิน มาร่วมงานพร้อมให้ความมั่นใจว่าแอปเปิลอาโอโมริจากประเทศญี่ปุ่น อร่อย หอมหวาน คุณภาพสูงระดับสากล เหมาะสำหรับเป็นของขวัญและของฝากในทุกเทศกาลนะ The Westin Grand Sukhumvit Bangkok สำหรับผู้สนใจสามารถหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำได้แก่เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต กูเม่มาร์เก็ต ฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ต แม็กแวลู โลตัส และอื่นๆ โดยบางสายพันธุ์จะจำหน่ายไปจนถึงเดือนเมษายน 2025 ค่ะ
จริงๆก็ดีใจมากค่ะที่แบบพอแพทดูแล้วก็อุ๊ยปีนี้เป็นปีที่3แล้วที่แพทได้เข้ามาร่วมกับงานของ Apple Aomori นะคะก็แบบดีใจรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่แบบว่ามีโอกาสได้มาร่วมเปิดตัว Apple เรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ Apple เอากลับไปกินด้วย happy มากเลยค่ะโอ้โฮจริงๆแพทชอบหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะแพทชอบซันฟูจิแล้วเมื่อกี้แพทชิมโอลิงแพทก็ชอบคือแพทรู้สึกว่าแอปเปิลแต่ละพันธุ์น่ะค่ะมีความแบบเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันแต่ว่าก็พิเศษทั้งหมดเลยความหมายคือถ้าพอแบบจะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลยแพทคิดว่าแบบมันยากมากเพราะว่าแต่ละสายพันธุ์คือมันอร่อยจริงๆแล้วแพทรู้สึกว่ามันเหมาะกับการกินในแบบแต่ละช่วงเวลาได้เลยแบบบางผลก็คือรู้สึกว่าช่วงเนี้ยแบบเหนื่อยๆกินอันนี้จะสดชื่นนะช่วงนี้ต้องการความหวานกินอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดิมทีแพทว่าก็ต้องมาจากเรื่องของการผลิตเลยแหละขบวนการผลิตการดูแลของเขาที่แบบใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แอปเปิลนี่ก็ปลอดภัยก็คือเด็กๆก็ทานได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแพทว่าเนื้อของเขามันพิเศษอะหมายถึงว่าเนื้อเขาแบบบางทีมันแน่นกัดไปแล้วมันแบบมันกรอบมันหวานมันฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแถมแบบเม็ดก็ไม่ค่อยมีคือถ้าปอกมาก็จะแบบเนื้อแน่นๆเต็มๆเลยใช่ดูแลตัวเองยังไงบ้างเหรอคะ <laughs> จริงๆก็ตอนนี้ก็ต้องหาเวลาพัก หาเวลานอน ให้ได้มากที่สุดก่อนค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่น้องกินนมทุกๆ3เดือนอยู่ก็คือต้องตื่นมาแล้วเราเองเราก็ต้องปั๊มนมทุกๆ3ชั่วโมง ก็ต้องนอนให้ดีแล้วก็กินให้ดีค่ะใช่แค่นั้นเองแพทแค่รู้สึกว่า1คือแอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างที่บอกคือพอแบบวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยเขาสูงเนี่ยเรากินไปแล้วก็หวังว่าน้องน้องก็จะได้ผ่านจากน้ำนมเราไปด้วยเหมือนกันก็ช่วงนี้ก็คืออะไรที่มีประโยชน์อาหารที่มีประโยชน์เราก็จะพยายามที่จะกินอันนั้นด้วยค่ะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอคือพี่แดงก็วันนี้มาส่งค่ะก็มาส่งเขาก็รู้ว่าอ๋อมางานนี้เหรอได้ๆเดี๋ยวเขารอกินนะทุกคนก็คือพอรู้ว่ามางานแอปเปิลก็จะรอกินกันหมดเลยทั้งคุณแม่ทั้งพี่แดนทุกคนแบบเพราะว่าติดใจกับแอปเปิลจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกคือแพทมีโอกาสได้กินครั้งแรกที่อาโอโมริเลยแล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันเป็นแอปเปิลที่พิเศษมากๆเลยเพราะแพทไม่เคยกินแอปเปิลอร่อยขนาดนี้มาก่อนจริงๆก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ณวันเนี้ยคนไทยก็จะได้กินแอปเปิลของทางญี่ปุ่นโดยที่ไม่ต้องบินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการไปจังหวัดอาโอโมริเนี่ยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเพราะมันเป็นจังหวัดแบบจังหวัดที่ต้องแยกออกไปเหมือนกัน ได้ค่ะก็สำหรับสายแอปเปิลนะคะก็อยากให้มีโอกาสได้ลองชิมนะคะแพทเชื่อว่ามันก็อร่อยมากๆเลยเพราะตั้งแต่กินมาก็คืออันนี้อร่อยจริงๆแล้วก็คิดว่าทุกคนจะติดใจนะคะก็มีขายแล้วในช่วงนี้ก็รีบทานกันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดแล้วก็อาจจะโอกาสหน้าก็คือต้องรอปีหน้าเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้เทศกาลปีใหม่ด้วยยังไงก็ ถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าจะหาอะไรเป็นของฝากก็เป็นแอปเปิลก็ได้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะก็ฝากแอปเปิลอาโอโมริด้วยนะคะ